เมื่อหุ้นไปผิดทางต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนเกี่ยวกับกบขผมจะขอแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ 1. ความรู้เกี่ยวกับกบขซึ่งตรงนี้แหละที่ผมจะมาสอนมาอธิบายกับ 2. ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนตรงเนี้ยว่าเฮ้ย ดูกราฟยังไงสภาพเศรษฐกิจจะขึ้นจะลง อันเนี้ยครับที่ผมไม่สามารถสอนได้นะครับ ดังนั้นก็อยากจะให้ท่านเนี่ยติดตามกูรูสำนักนักวิเคราะห์เพจหรืออะไรช่องทางอื่นๆนะครับ แล้วเราก็มาที่เพจเร่งกำไรมาแบ่งปันมุมมองกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องไปดูคนนั้นคนนี้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์การชื่นชอบที่ต่างกัน ดังนั้นนะครับเวลาเรามาคุยกันว่าเฮ้ยคิดว่าหุ้นจะดีจะลงท่านก็พูดไปนะครับ แต่ว่ารบกวนว่าอย่าไปสร้างความกลัวว่าเฮ้ยมันต้องไปนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะบางคนเขาใช้แผน มันจะไปทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสียสมาธิโอเคแหละ บางทีท่านอาจจะด้วยเจตนาแล้วก็หวังดี แล้วท่านก็เชื่อว่าเฮ้ยมันจะลงนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาไปเปลี่ยนแผนตามที่ท่านแนะนำแล้วบังเอิญว่ามันผิดทางมันอาจจะทำให้เขาเสียหายได้ ดังนั้นท่านก็แค่แนะนำว่าเฮ้ยคิดว่าขึ้นหรือลง แต่ไม่ต้องไปบอกเขานะครับ บอกให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเอง หรืออย่างน้อยที่สุดก็แนะนำบอกเขาว่าให้ทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะเปลี่ยนแผนการลงทุนนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเมื่อหุ้นไปผิดทางนะครับ ก็คือโอเคแหละ ถ้าเราคิดว่ามันจะลงแล้วมันขึ้นนะครับ อันเนี้ย เราจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันก็จะเหมือนเกี่ยวกับเอ้ยทำยังไงดีอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ต้องไปติดตามเอง แต่สำหรับกรณีที่คิดว่ามันจะขึ้นแล้วเรากระโดดใส่เต็มๆแล้วหุ้นมันดันลงนะครับพูดง่ายๆก็คือติดดอย เราควรจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาคุยกันในเฉพาะประเด็นนี้นะครับพร้อมแล้วก็ไป ก็ถ้าหุ้นไปผิดทางนะครับ มีอย่างแรกนะครับก็คือการลบแอป ลบแอปเนี่ยก็คือไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ 2 หรือการออมเพิ่มนะครับก็คือ เพิ่มทุนเข้าไปถัวนะครับ สุดท้ายอีกอันนึงก็คือการตัดขาดทุนนะครับ การตัดขาดทุนก็คือคัดลอสนะครับ ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองไม่เคยสอนให้ใครตัดขาดทุนนะครับ เพราะว่าการตัดขาดทุนเนี่ยความเสี่ยงก็คือ จุดที่เราตัดมันอาจจะเด้งใส่หน้าได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะสอนก็คือปล่อยมันไปทำใจร่มๆนะครับ กับ 2 ก็คือออมเพิ่มให้ได้นะครับ ตรงนี้แหละก็ต้องถามว่า สำหรับใครจะเอาเทคนิคผมไปใช้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราจะเข้าไปใช้แผนเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะต้องได้แต้มต่อนะครับ หรือถ้าเรามั่นใจมากๆ ก็อาจจะเข้าไป 100% หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะทยอยเข้า อย่าไปเข้าทั้งหมดนะครับ และบางครั้งมันก็อาจจะติดดอยได้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผนนะครับหุ้นต่างประเทศนะครับ แผนหุ้นต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่จุดสูงสุดที่เคยขึ้นไปนะครับ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 64 มันกลับมาเท่าเดิมนะครับทำไฮใหม่ครั้งหนึ่งก็คือผ่านมา 2 ปี 6 เดือนนะครับ ดังนั้นใครที่ใช้แผนหุ้นต่างประเทศตั้งแต่ช่วงเนี้ยก็คือติดดอยนะครับ เราดูนะครับติดดอยเนี่ยเป็นปีนะครับเป็นปี กว่ามันจะเริ่มขึ้นนะครับตรงนี้แหละผมเองก็เลยเอามานั่งคำนวณดูว่าถ้ากรณีที่เรา ออมเพิ่มกับไม่ออมเพิ่มจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ดูนะครับ สมมุติตัวอย่างนี้นะครับว่าใครที่มีเงินกบข.ประมาณ1ล้านบาทนะครับณวันนี้มี1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาท แล้วก็ติดดอยนะครับแล้วก็ทยอยซื้อทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทนไปนะครับไม่ตัดขาดทุน คนกลุ่มนี้ ถ้าเขาไม่ออมเพิ่มนะครับ น่าจะมีเงินนำส่งประมาณ 5,000 บาท พอมาถึงจุดนี้นะครับเงินก้อนแรก1ล้านบาทเนี่ยเท่าทุนนะครับแต่ส่วนที่เขาทยอยซื้อเนี่ยส่วนนี้มีกำไรนะครับ เมื่อนั่งคิดแล้วออกมานะครับจะมีกำไรประมาณ 2% กว่าๆ2ปี6เดือนนะครับก็เฉลี่ยประมาณปีละ 1% นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาออมเพิ่มนะครับเมื่อออมเพิ่มเนี่ยเงินมันก็จะใหญ่มากขึ้นกำไรก็จะมากขึ้นนะครับ เมื่อมันกลับมา สมมุติว่าเขาออม 27% นะครับก็คืองวดเดือนละ 22,000 จะทำให้เขามีกำไรถึง 7% นะครับ 7% เลยนะครับก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกประมาณปีละ 3-4% นะครับทำให้ ดูนะครับ 7% ของ1ล้านนะครับก็หลายหมื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ออมเพิ่มเขาก็มีกำไรแค่ 2% ของ1ล้านเนี่ยก็ประมาณ 2-3 หมื่น นะครับดังนั้นจะเห็นได้นะครับว่า ถ้าสมมุติผมเอา เงิน นำส่งตั้งนะครับไอ้เงินก้อนกบข.ตั้งแล้วก็หารด้วยเงินนำส่งเนี่ย พูดง่ายคือถ้าเงินนำส่งเราเยอะ นะครับ เงินยอดเงินกบข.เราเยอะเงินนำส่งเราน้อยเนี่ย ตัวเลขมันก็จะได้เยอะนะครับตัวเลขได้เยอะเนี่ยแสดงว่าการเปลี่ยนแผนเนี่ยสำคัญนะครับเพราะเราไม่มีตังถั่วแต่ถ้าเกิดเงินนำส่งเราเยอะด้วยนะครับเยอะด้วย เอาเงินกบข.ตั้งหารด้วยเงินนำส่งเนี่ยเป็นตัวเลขน้อยๆนะครับเช่น45 28 15 2เนี่ยพวกเนี่ยจะมีกำไรเยอะนะครับเมื่อเวลาที่มันกลับมา เท่าทุนกลับมาที่ทำนิวใหม่นะครับทำไฮใหม่เนี่ยมันจะทำให้มีกำไรมากกว่าการไม่ออมเพิ่มนะครับดังนั้น ถ้าท่านออมเพิ่มถ้าเกิดท่านไม่สะดวกนะครับพูดง่ายคือ สภาพคล่องไม่ดีนะครับมีภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยท่านก็ลบแอปไปปล่อยมันไปนะครับก็อาจจะมีกำไรน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านออมเพิ่มได้นะครับออมเพิ่มให้มากขึ้น <coughs> เมื่อมันกลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็จะมีกำไรมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มที่ผมพยายามบอกนะครับ ทีนี้สำหรับกลุ่มอื่นๆทีนี้สำหรับอีกบางกลุ่มนะครับที่พยายามที่จะจับจังหวะยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับ อันนี้เป็นรูปแผน แผนเสี่ยงสูงที่ผมเอามาทำ ถ้ามีบางคนที่เก่งๆเลยนะครับเขาใช้แผนหุ้นไทยนะครับในช่วงแรก ในช่วงที่มีโควิด แล้วก็มามีกำไรนะครับ แล้วพอถึงจุดสูงสุดแล้วเขาก็เฮ้ย กลับมาใช้แผนหุ้นต่างประเทศ แล้วมันก็จะมีกำไรต่อโอ้โหอย่างเงี้ยเทพมากเลยนะครับ แต่ถ้า ดันนะครับ ไปใช้ผิดแผนนะครับกระโดดมาแผนอสังหาริมทรัพย์ ก็ ติดลบเหมือนกันนะครับติดลบเหมือนกัน ตรงนี้แหละที่เราจะต้องไปติดตามกูรูนะครับ นักวิเคราะห์ หรือสถาบันที่เขามีความรู้ด้านนี้นะครับเราจะได้เข้าใจสถานการณ์ สำหรับบางคนนะครับที่ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้า มาเขาเรียกนะครับอยู่หุ้นต่างประเทศนะครับ แล้วพอหุ้นมันลงเราก็หาทางจับจังหวะใหม่เอ๊ะโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะครับ ทนไม่ไหวนะครับ ตัดขาดทุนแล้วก็เปลี่ยนไปใช้แผนสมมติว่ากลับมาแผนหุ้นต่างประเทศกลับมาแผนหุ้นไทย ผ่านมาสักระยะเอ้ยมีกำไรดีนะครับแล้วก็ไม่ติดตามไม่อะไรนะครับมันก็อาจจะกลับมาติดลบได้นะครับติดลบได้ ตรงนี้แหละ ซึ่ง คนที่จะทำแบบนี้นะครับจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเขาก็จะต้องใช้ เวลานะครับใช้เวลา ติดตามสถานการณ์นู่นนี่นั่นนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงอยากให้ทุกคน เลือกแล้วก็รอนะครับ เพราะว่าเราเป็นข้าราชการนะครับตอนเนี้ยแผนหุ้นต่างประเทศนะครับมันกลับมามีกำไรนะครับเดี๋ยวมันก็อาจจะ ไปต่ออีกสักนิดนึงและมันอาจจะลงได้นะครับดังนั้นเราก็เลือกว่าถ้าจะอยู่แผนหุ้นต่างประเทศก็ให้เข้าใจมันนะครับหรือแผนหุ้นไทยนะครับที่มันมามีกำไรแล้วตอนนี้มันขาลงอยู่ก็ขอให้รอเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับหรือแผนอสังหาริมทรัพย์ที่มันลงมายังไม่ขึ้นเลยนะครับอันเนี้ย ก็ขอให้เราไปศึกษาว่าทั้งหมด3แผนเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันก็จะค่อยๆไปนะครับเพราะถ้ามันไม่ดีนะครับมันแย่เนี่ยกบข.ไม่น่าจะเปิดแผนเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ถึงจังหวะของมันนะครับดังนั้นก็ขอให้เรา เลือก แล้วก็รอนะครับแล้วก็เอาเวลานะครับไปตั้งใจทำงานไปทำให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีเงินมีตำแหน่งสภาพคล่องดีเราจะลงทุนได้หลากหลายนะครับเราอาจจะไปซื้อกองทุนรวมข้างนอกไปซื้อ SSF หรือ RMF หรืออะไรพวกนี้นะครับหรือไปออมทองออมอะไรซึ่งเราจะทำได้หลากหลายมากกว่าดังนั้นไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นพอร์ตหนึ่งไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านใดสนใจในความรู้เกี่ยวกับกบข.นะครับก็ มีคอร์สออนไลน์ใน Skill Lane นะครับ ตอนนี้มีผู้เรียนแล้ว73 คนนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับไปที่ Skill Lane นะครับเว็บ Skill Lane แล้วก็ลองใส่พิมพ์คำว่ากบข.นะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีคนเรียน 73 คน ซึ่งมีคนกลับมาทำแบบสอบถามอยู่ 22 คนนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยที่เขารีวิวให้ 5 ดาวนะครับเกือบทั้งหมดเลยมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ให้ 4 นะครับคะแนนเฉลี่ยเนี่ยออกมาเป็น 5 คะแนนนะครับ คลิปนี้นะครับเนื้อหาเนี่ยจะใช้เวลาเรียนประมาณ 47 วิดีโอนะครับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ 9 ชั่วโมง จริงๆมันจะมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบฝึกหัด แล้วก็มีเอกสารให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมีความรู้ในเข้าใจการลงทุนเกี่ยวกับกบข.นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันก็อยากจะบอกนะครับว่าท่านไม่ควรจะเปลี่ยนแผนการลงทุนตามเพื่อนทำแบบประเมินความเสี่ยงเลือกความเสี่ยงแล้วก็ใช้แผนที่มันเหมาะสมกับของเรานะครับเพราะว่าความผันผวนแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากันนะครับถ้าท่านลงทุนแล้วมีความสุขแสดงว่ามาถูกทางนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับหากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ขอบคุณครับ